สําหรับคัดษตรนี้เป็นคเกษตรแนะนําครูผู้สอนเพราะว่าครูผู้สอนในระหว่างตอนตั้งแต่ก่อนที่จะออกแบบนี้เพราะว่าก่อนนี้ให้คําแนะนํานี้ก็รู้สึกว่าท่านที่ทําได้แล้วก็มาเป็นครูกันดะนั้นระเบียบปฏิบัติอาจจะไม่สม่ําเสมอกันแล้วก็บางท่าน บางทีก็อาจจะเผลอไปเหมือนกันเพราะว่าความเป็นครูนี่มีความสําคัญมากครูจะต้องรู้จักรักษาอารมณ์ของตัวเองไว้เป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทานศีลภาวนาคำว่าทานการให้ศีลเป็นการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย ล้วกาภาวนาคือการเจริญรู้จัก,กว่าอัตภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในเบร้การต่อไปครูจะต้องรักษากำลังใจของตนเองไว้เป็นปกติแล้วครูจะต้องมีอารมณ์แจ่มใสอยู่เสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านมิปัสนายานคือเรียกว่าการไม่ ไม่สนใจในด้ของขันห้าคือร่างกายอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ถ้าว่าก็ครูมีศีลสมาธิปัญญาไม่สมบูรณ์ก็จะทำให้สิทธิขาดความสมบูรณ์ไปด้วยแล้วก็บประการที่สองถ้าครูมีความไม่สมบูรณ์แบบในจิตครูก็อาจจะสาสอนลุกสิษย์ผิดไปซะด้วยแต่การสอนผิดนี่เป็นโทษหนัก เพราะว่าเรื่องของปรมัตถบารมีความจริงกําลังใจของคนนี่มีความสําคัญมากถ้ายิ่งเรามีความละเอียดมากเพียงใดในด้านของธรรมะโทษก็ปรับมากเพียงนั้นอย่างคนที่ทําหยาบคนที่มีอาการหยาบมีความระพฤติไม่ดีก็เขาปรับโทษน้อยส่วนจุกจิกเขาจะไม่ปรับ ถ้าอยู่ประมากับเพนก็เด็กกับผู้ใหญ่เด็กทำความผิดมีโทษน้อยกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำความผิดมีโทษมากกว่าเด็กทั้งนี้เขาถือว่าผู้ใหญ่เป็นผู้มีความสมบูรณ์ในความเป็นคนต้องรับผิดชอบทุกอย่างตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าในสมัยมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นดาบท ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรบมสุคตเดินไปอยู่ในป่าเห็นแม่เห็นสระน้ำใสมีดอกบวัวสวยสะอาดสมเด็จพระบรบมโลกกันนาจ,จะไดรลงอาบน้ำในสระเวลาจะขึ้นมาก็คิดว่าดอกบวัวในสระซึ่งเปน็นในป่าเป็นของไม่มีเจ้าของ ถ้ควรเก่การนำไปบูชาสมเด็จะสมมาสมพุทธเจ้าก่อนจะขึ้นจากน้ำจันได้เด็ดดอกบัวมาสองสามดอกหวังจะนำไปบูชาพระพุทธเจ้าในตอนนั้นเองก่อนจะขึ้นก็ปรากฏว่ามีเทวดาท่านหนึ่งซึ่งรักษาป่าอยู่ในบริเวณนั้นเป็นลูกศิษย์ของทเทววสวรรณ์ แล้วก็มีอำนาจในการรักษาสะนั้นด้วยจึงได้สแสดงตัวให้ปรากฏร้องบอกว่าขโมยขโมยหรือว่าโจรผู้รักดอกบัวสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลานั้นทรงเป็นพระโพธิสัตว์หันไปเห็นเขา้าถามว่าใครเป็นคนขโมยแท่ว่าดาวนั่นก็บอกว่าท่นานนั่นแหละเป็นคนขโมย ผู้มีพระภาคเจ้าจึงไดทรงตัดถามว่าก็คนอื่นเขานาไปต่างเยอะแยะทําไมจึงไม่เป็นขโมยนี่ฉันจะนาไปบูชาพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งรีบรายการหนึ่งสระนี้ก็เป็นสะอยู่ในป่าหาเจ้าของไม่ได้ทําไมเราจึงเป็นขโมยแต่ว่าดาวนั้นยืมงบอกว่าสําหรับคนอื่นเป็นคนที่มีอารมณ์หยาบ มีจิตบาปจะเป็นปกติย่อมไม่ปรับเป็นโทษสำหรับท่านนี่เป็นพระโพธิสัตว์แล้วการนำดอกบัวไปนี่จะถือว่ามนุษย์ไม่เป็นเจ้าของก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้รักษาสัตว์และเป็นผู้รักษาป่าในเขตนี้ท่านมีกำลังใจดีใกล้จะบริสุทธิ์และมีจิตหวังจะสงเคราะห์มนุษย์ให้มีความสุข ในเมื่อถ้ามีกําลังใจสูงในด้านธรรมะเราก็ต้องถือว่าท่านปิ่งขโมยถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ถูกปรับแต่ท่านก็ต้องถูกปรับในฐานะที่เราเป็นผู้ผู้รักษาเขตนี้เป็นนั้นว่าเมื่อเจนจากันดีแล้วเทวัดาก็อนุญาตข้อนี้ทขอคอยถือเป็นอุทาหรณ์ ว่าถ้าเราสอนธรรมะที่มีอารมณ์สูงสุดได้แก่ศีลสม,มาธิปัญญาแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนนี้เป็นการสอนด้านวิชาสามเนื่องโดยพิญญาหกได้ความจริงอภิญญาเราไม่นำมาหมดนำมาเฉพาะมโนจิติอย่างเดียวคนจริงแล แต่ด้าว่าธรรมะส่วนนี้หนักมากและก็สูงมากในพระพุทธศาสนายัอมสามารถทำคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้โดยง่ายเพราว่าสามารถหาพยา,ยานได้ตามคำสอนขององค์สมเด็จตะสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เจ้าบ้านก็บอกว่นนรกไม่มีเปรตไม่มีสุรกายไม่มีเทวด,ดาไม่มีพรหมไม่มีสวค์นิพานศูนย์ แต่ว,ว่าศูนย์หรือไม่ศูนย์มีหรือไม่มีเราสามารถจะสัตย์สอบสวนได้ด้วยการความประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนดังนั้นการสอนแบบนี้จึงเป็นการใช้กำลังใจที่สูงสุดและเป็นธรรมะที่ละเอียดครูผู้สอนยิ่งต้องไม่ประมาทในตนเอง ถ้ายัางคิดว่าตัวดีอยู่ก็จงอย่าสอนเขาเพราะคนที่มีความรู้สึกว่าตัวดีก็คือคนเลวมีความประมาทพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่าอัปมาเดนะสัมบาเดธาซึ่งแปลเป็นใจความว่าท่านนั้นหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ต่ขณะใดเรายังมีความระมาดอยู่ขณะนั้นเราก็เลวในจุดหนึ่งพระพุทธเจ้าทุตรัสว่าบุคคลใดรู้ตัวว่าเป็นผ่านบุคคลนั้นพระองค์ทรง,งกล่าวว่าเป็นบัณฑิตคําว่าผ่านแปลว่าโง่บัณฑิตแปลว่าเป็นผูนโ้โู้เพราะนั้นว่าถ้าคนใดมีความรู้สึกต,ตนว่าตนเองยังโง,โง่อยู่ คนประเภทนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตัดว่าคนนั้นเป็นคนฉลาดทัด้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนโง่จริงๆก็ไม่เลยไม่รู้ตัวว่าโง่ไม่มีปัญญาพิจารณาอารมณ์ของตนเองถ้าคนฉลาดเขาจะมองจุดตามความเป็นจริงไว้เสมอว่าสิ่งที่เรารู้นี่อะไรบ้างที่เรายังไม่รู้ เวลานี้เราเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยังถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็สแสดงว่าเรายังรู้จริงในเรื่องขันห้าไม่ได้ดังนั้นการสอนอย่าสอนนอกรูนอกทางแล้วก็จงอย่าแนะนำธรรมะเกินกว่าจุดที่เราจะต้องปฏเขาะจะต้องปฏิบัติอย่าไปอธิบายธรรมะในขณะที่เวลาที่คน นักปฏิบัติกำลังสนใจจิตเฉพาะเราจะดิบายได้โดยเฉพาะกิจที่เราจะเพึงสอนจุดเดียวเท่านั้นถ้าไม่เข้าใจว่าจะสอนแบบไหนเอาตัวอย่างย่อยๆที่สอนกับคณะจังหวัดสมุทรราการเมื่อวันที่สองมกราคม2523เอามาอ่านเอามาฟังดู ว่าการแนะนวแบบนั้นเขาทำกันยังไงแล้วก็ราการที่สองราการต่อไปก็ได้กับจงอย่าใช้อารมณ์เร่งรัดแล้วก็จงอย่าใช้วาจาที่ไม่สมควรเพราะว่าอารมณ์เร่งรัดก,ก็ดีวาจาที่ไม่สมควรก็ดีเป็นการไม่สมควรไม่เหมาะสมกับครูผู้สอนธรรมะ เพราะว่าธรรมะจะต้องทำใจบุคคลให้มีความชื่นชมแล้วก็มีความเบาใจในการปฏิบัติการเร่งรับเป็นการผิดเพราะว่าการกระทำแบบนี้ปปฏิบัติแบบนี้เป็นเรื่องของทางใจโด <c oughs> ยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็โโคยายนก็ดีมนโนมยิธิก็ดีเป็นของหนัก เขาปฏิบัติกันมาเป็นสิบสิบปีไม่สามารถจะทำได้แล้วก็ตายก็น,นับไม่ทวนแล้วถ้าเราจะมาเร่งรัดคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาในการก่อนโดยใช้เวลาเป็นแค่สิบนาทีเสร็จเสร็จซึ่งเราได้ให้ก็รับฟังแล้วก็ทำจิตสงัดอารมณ์จิตอาจจะยังไม่เรียบตอนนี้ครูผู้สอนจะต้องเป็นคนฉลาด แล้วก็จะต้องรู้อารมณ์จิตของลูกสิทธิ์การรู้อารมณ์จิตของโลกสิทธินั้นให้อาจิตจับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ก่อนที่จะเข้าไปฝึกรูกสิิ์อันดับแรกตัดขันห้าขัตนเองเสียก่อนคลายมานะความทือตัวถือตนเอาจิตจับปณิพนันเป็นอารมณ์ให้เห็นพระพุทธเจ้าทรงแจงทรงแจ่มใสชัดเจน ไปน้มัจการท่านแล้วก็ขอมอบภาระเนการสั่งสอนสิทธิ์ให้เป็นภาระของพระองค์จะถืออารมณ์ของตอนเองเป็นสําคัญในผิดถนัดเพราะว่าหนึ่งเรายังไม่เป็นพระอรหรันต์โดยกรทีสองท่านที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ใช่สัพพัญญวิสัยคําว่าสัพพัญญวิสัยนี่หมายถึงว่ารู้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่รู้ จึงแม้พระหันเองยังรู้ทุกอย่างไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระหัน์เราจะรู้ทุกอย่างยังไงโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งกําลังใจของสิทธิ์นี่เรารู้ไม่ได้แต่ถ้าหากว่าเรากาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาศัยบารมีของพระองค์เราต้องเกาะจริงๆเห็นจริงๆเชื่อพระองค์จริงๆมอบภาระให้เป็นหน้าที่ของพระองค์จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่จเข้าไปแนะนำสิทธิขณะที่เราทำจิตสงัดโดยใช้เวลาสิบนาทีเสร็จเจตอนนี้ควรยารัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าให้เห็นว่าองค์ว่าประทับอยู่ในเสียงกล่าวของเราก็ดีเห็นว่าองค์ทรงบะบรากายคุมร่างกายเราทั้งหมดก็ดี ดูจิตใจแล้วดูพระูปพระชงพระองค์สมเด็จพระจอมไตรในอกของเราให้ใสสว่างจัดแล้วมอบหน้าที่ในการสอนเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสงค์สวัสดิโสภากเวลานั้นเราจะมีความรู้สึกจุดหนึ่งว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าการสอนสิทธิ์เราต้องสอนแบบนี้แต่รมอ,อย่างนี้ก็ไม่ควรจะทำ เพราะว่ากาจเป็การถือว่าเป็นเรื่องของตนเองไม่ต้องกำหนดจิตไว้อย่างใดทั้งหมดว่าจะเราจะสอนแบบไหนก่อนจะไปมอบภาระหน้าที่นี้ให้เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จระจอมไตรบรมศาสสดาแล้วท่านจะสอนแบบไหนเป็นภาระของท่านอันนี้ก็ถ้าทำได้จริงจะปรากฏอย่างนี้ บางทีก่อนจะสอนเราอาจจะนึกว่าเราควรจะสอนตามแนวนี้แนวนี้แต่ว่าเวลาเริ่มสอนขึ้นจริงๆวาจาที่เรากล่าวไปมันไม่ตรงกับอารมณ์ที่เราคิดไว้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงอย่าฝืนว่านั่นเป็นภาระหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและอย่านั่นสิท์จะเข้าใจ จะมีความเข้าใจดีและวิอีเวนตการหนึ่งเราให้เวลาลูกสิทธิ์ใช้เวลาน้อยมากเกินไปเป็นเวลาเพียงแค่สิบนาทีเสร็จในการรวบรวมกำลังใจตอนนี้ท่านหลายจงเข้าใจว่าบางคนที่มาฝึกอาจจะชำนาญหรือกระเชียวชาญหรือว่าคล่องมาในด้านหุ่นยนตด้านอื่นมาก่อน รือว่าการใช้คำภาวนาย่อมไม่เหมือนกันนี่เป็นเครื่องโตเถยียงในด้านกำลังใจในเมื่อใช้คำภาวนาไม่เหมือนกันกำลังใจมันก็จะแย่งคำภาวนาเก่ากับคำภาวนาใหม่จะแย่งกันนั่นหมายความว่าจิตดวงหนึ่งจะภาวนาแบบนี้ที่จุดหนึ่งของจิตมันก็คิดจะภาวนาแบบเก่า อารมณ์ของเขาจะต้องต่อสู้กันการทรงกำลังจิตที่เป็นสมาธิก็ไม่เกิดแต่การแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราเข้าไปแนะนำสิทธิ์ถ้าสิทธิ์ไม่สามารถจะทำจิตให้เข้าถึงจุดที่เราต้องการได้โดยการแนะนำเบื้องต้นถ้าไม่เข้าใจให้ดูคำแนะนำฟ้องคณะ เขานาจังหวัดสมุทรปราการเป็นต้นเหตุเมื่อแนะนำเรื่องสองวาระเขาไม่สามารถจะทำได้ก็จงให้กำลังใจแต่นักปฏิบัติว่าถ้ากำลังใจยังไม่สงัดสมาธิยังไม่สมควรก็คอยภาวนาไว้ก่อนแล้วสักครู่หนึ่งจะย้อนมาแนะนำใหม่ แล้วเราก็เดินไปหาคนอื่นต่อไปให้เวลาเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่การเร่งรัดนี่รู้สึกว่ามีได้รับข่าวอยู่เสมอๆเ,เพื่อครูผู้สอนนีมักจะเข้าไปเร่งรัดสิทธิ์ถ้าเร่งรัดเกิดขึ้นมันก็มีอาการกลุ่มเหมือนกับเราที่มีกำลังน้อย ไม่สามารถจะยกของขึ้นได้เพราะกำลังไม่ถึงการเพราะกำลังกายยังไม่สมควรแต่ก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาบังคับเราให้ยกให้ได้เราจะทำแบบไหนนอกจากจะทำไม่ได้แล้วเกิดอาการกลุ้มอาการกลุ้มเกิดขึ้นกำลังกายกำลังใจมันก็ตกแโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการจเจริญพระกรรมฐาน ถ้ากําลังใจตกเพราะว่าครูเร่งร้ายเกินไปนี่ผลร้ายจะมีกสิทธิ์และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งผลร้ายก็มาจากครูผู้สอนอันนี้ต้องจําอย่าบีบบังคับอย่าเร่งรัดอย่าโขกขินต้องเอาตัวเองเป็นสําคัญเป็นเครื่องยอมรับเป็นตัวอย่างว่าเรากว่าจะทําได้ขึ้นมาเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ ถ้าความเข้าใจของเรายังไม่สมบูรณ์แบบก็หมายความว่าเรายังไม่เป็นพระอรหรันต์ต่นี้ถ้าไปหาพระอรหันต์พระอรหันต์นั้นก็ต้องบอกว่าเราเองก็ยังเป็นผู้ไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าพระอรหันต์เองก็สามารถให้พระกรรมฐานผิดกับพนักคณะสิทธิ์ผู้ปฏิบัติก็ได้ทั้งนี้ไม่สามารถจะรู้อารมณ์ใจของเขาได้จริงๆ ตัวอย่างพระสารีบุตรซึ่งเป็นอากาสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้มีปัญญามากยังให้กรรมฐา,านกับพระลูกชายในช่างทองพลาดจากอารมณ์เดิมของเขาดัางนั้นบรรดาครูทั้งหลายจงจำไว้และจงรักษาปฏิปทานนี้ไว้ว่าเรายังเป็นผู้รู้ไม่จบ ผู้ที่รู้จบจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าถ้าเรายังยังไม่เป็นพระอรหันต์เนยแล้วจะมีความเข้าใจในตนเองว่าเรายังหยาบเกินไปความบกพร่องของเรายังมีมากทุกอย่างให้เป็นภาระหน้าที่พระองค์ส,เสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในบริการหนึ่งผู้มาฝึก บางทีทรงชานหนักเกินไปสำหรับทิพิจุยานเพืาอการเข้าก้าวขึ้นเบื้องต้นเป็นอารมณ์ของทิพิจุยานเป็นขั้นนั้นการที่จะใช้จิตในขั้นทิพฐิจุยานนี้จิตใช้กำลังเพียงแค่อุปจาระสมาธิไม่ถึงชานสมาบัติ แล้วก็มีบุคคลส่วนมากที่เข้ามาฝึกมม่จะมาจากสำนักอื่นเจริญพระกรรมฐา,านดีแล้วจิตทรงชาสงดลึกเกินไปต้องค่อยๆแนะนำพยายามคลายอารมณ์เสียจิตก้าวเท่าตั้งสังชาเป็นของดีเขาตั้งมาก่อนแล้วเป็นของดีเพราะจิตจะได้ทรงตัวได้มากละเมื่อคลายเข้ามาถึงอุปจาระสมาธิจิตจะทรงตัวได้นาน แต่ว่าในช่วงที่ต้องการรู้นี่แนะนำเขาว่าเราต้องการอารมณ์แค่อุปจาระสมาธิคืออารมณ์แบบสบายๆเท่านั้นถ้าเขายังคลายตัวไม่ได้ก็บอกว่าเขาพยายามทำตามนั้นไปก่อนเราก็เดินไปหาคนอื่นแล้วก่อนที่จะไปก็ให้ความหวังกับเขาไว้ว่าผลเรื่องการปฏิบัตินีนท่านมีหวัง แต่ว่าที่ยังไม่ได้เพราะกันท่านยังไม่เข้าใจเท่านั้นพยายามสร้างความเข้าใจแลกษากําลังใจให้สบายๆทำอารมณ์เบาๆให้เป็นสุขเราก็ไปสอนคนอื่นต่อไปแล้วก็ให้ความหวังว่าอีกสักครู่หนึ่งจะมาหาท่านแล้วก็มีจุดหนึ่งว่าการแนะนํากันนี่ก็ต้องเป็นคนเรื่องทิ้งกันมาเหมนกันอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ คำาว่าเนื่องถึงกันก็ะหมายความวาเคยสร้างสมบารมีร่วมกันมาในการก่อนอันนี้เป็นเรื่องหนักมากถ้าว่าเราไม่เคยสั่งสมบารมีร่วมกันมานี้สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าท่านผู้นั้นไม่ดีเป็นแต่เพียงว่าเราไม่รู้กำลังใจกันเหมือนกับคนที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจะรู้ได้ยังไงถ้าเป็นแม่ครัวพ่อครัวว่าคนนี้ต้องการอาหารรสประเภทใดเขาจึงจะมีความสุขต้าว่าเราจะทำอาหารนั้นเป็นที่ถูกใจของเขาเราก็รู้ไม่ได้บางเอิญอาหารไปตรงกับลิ้นที่เขาพอใจรสที่เขาพอใจเขาก็กินอร่อยอิ่ม ีนบังเอิญให้อาหารเขาที่เรานึกว่าดีแต่ไม่ไม่เป็นที่ถูกใจของคนบริโภคมันก็ไม่เป็นเรื่องเขาก็กินไม่ลงก็ศักแต่ว่ากินลงไปเท่านั้นนี่เรื่องใหญ่ฉะนั้นการสอนจิงต้องยึดอ,องค์บารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรไว้เป็นเหตุอย่าทิ้งพระพุทธเจ้าอย่ารู้อย่าสร้างความรู้ของเอตัวเองเป็นสำคัญ คือผู้สอนสิทธิเราจะไม่ได้ใช้ได้ถ้าว่าใช้กำลังใจไม่ถูกไปเร่งรัดสิเกินไปก็ดีใช้คำขู่เข็นว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำให้ได้ในเวลานั้นเวลานี้ก็ดีหรือว่าไปสอนธรรมะเน่ารีดเน่ารอยจากอารมณ์ของการปฏิบัติก็ดี ครูประเภทนี้จะทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ไม่ได้อะไรเลยแต่ก็สอนไม่ตามประเพณีที่เขาแ้ควาแนะนํามาเท่านั้นในีเริ่การหนึ่งครูผู้สอนจะต้องมีอารมณ์ละเอียดเพื่อ,อารมณ์ละเอียดนี่ไม่มอะไรคือเราปกติเราจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ถ้าเรามีแค่ศีลห้าบริสุทธิ์ ก็อย่าลืมว่าอารมณ์ของเรายังอยู่ในการชั้นต่ำมากถ้าเรามีสินบปทบริสุทธิ์เป็นปกติก็ชื่อว่ามีอารมณ์ขั้นกลางถ้าเป็นครวาสความรู้สึกในทางกายไม่สนใจทางกายจริงๆมีความมั่นคงในพระพุทธธรรมพระสงค์ไม่ทนงตัวว่าเป็นผู้วิเศษ ไดเป็นผู้รู้ดีแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตใจบรรเทาความรักในระหว่างเพศความโลภความโกรธความหลงหรือว,ว่าถ้าสูงขึ้นไปจนั้งอารมณ์ใจหมดความโกรธหมดความรังคารหมดความหังคายไม่มีความผูกพันกับเพศ เห็นเรื่องของเพศเป็นเรื่องจิตจืดเมืกนกรดาษที่ไร้ค่าไม่มีความปรารถนาในเรื่องเพศถูกเขานินทาว่าร้ายใส่ความใจมีความสุขอย่างนี้ชื่อว่าเป็นครูได้พอสมควรอารมณ์คุณใจเรามีอารมณ์ใจพอสมควรยังไม่ดีเพนว่าครึ่งหนึ่งของครู ครึ่งหนึ่งของครูชั้นดีถ้าครูชั้นดีจริงๆก็ต้องไม่หลงในรมของสมาธิคือฌานสมาบัติที่เรียกว่ารูปฌานและก็ไม่หลงในรูปฌานไม่มีการมานะทนองตนกาว่าทนองตนก็หมายความนี่ฉันเป็นครูนะฉันมีความรู้ใช้หลักวิชาการสอนนอกรีดนอกรอย เป็นการท่านนองไ่าฉันนี่แหละเป็นคนวิเศษนี่มันเป็นการสร้างความผิดร้อยเปอร์เซนต์เพราะการปฏิบัติกับปฏิยัติไม่เหมือนกันปฏิยัติหมายว่าการสอนนิความวิชาความรู้ทั่วๆไปไม่ใช่เวลาปฏิบัติต้องอิงเรื่องนั้นอิงเรื่องนี้เอาหลายๆอย่างเข้ามาสอน แต่เวลาปฏิบัติจริงๆเขารวบรับตัดอารมณ์ทั้งหมดจับจุดจุดเดียวคือระขันห้าให้ได้อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนท่านมีขี้เอ็นท่านอาทนาอะไรแหละ <c oughs> มีพระพุทธเจ้าทรงสอน,สอนเอาคนท,ทุกทุกท่านก็นแล้วกันท่านจะสอนตัดจุดแค่จุดเดียวคือว่าจงอย่าสนใจในรูป อย่างในท้ายาหาจิปฐานทั้งหมดจะลงท้ายว่าจงหยาสนใจกายภายในคือกายของเราอย่าสนใจกายภายนอกคือกายของุคลอืน่นให้ยาสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดให้วางอารมณ์เสียนี่การสอนจริงๆเ็าสอนย่อให้สั้นดูแนวการสอนแนะนำของผูจ้จวบสมุทราการเป็นเหตุ ยะได้สร้างกำลังใจแก่บ,บคุคคลผู้รับการปฏิบัติปฏบิการหนึ่งมักนักปฏิบัติส่วนใหญ่บางทีไม่เคยปฏิบัติมาก่อนและก็ต้องมาแบกของหนักเมื่อเด็กอุ้มช้างเราจะไปเร่งรัดตา้งกาลังใจนะั้นไม่ได้การเร่งรัดต้องรู้ตัวว่าครูเลวนะและการอธิบายธรรมะนอกรีดนอกรอยสร้างความล้ำคานให้บรรณักแก่นักปฏิบัติ ในปฏิการหนึ่งบางทีคนที่เข้ามาปฏิบัติก็มีความชํานาญอยู่แล้วมีการคล่องในธรรมะครูผู้สอนอาจจะมีธรรมะสู้เขาไม่ได้ก็ได้ในด้านปริยัติดัง <c oughs> นั้นการอธิบายใดๆทั้งหมดไม่จําเป็นต้องมีในวันน่ารีดนอกรอยกว้างขวางไม่จําเป็นใช้อารมณ์เฉพาะการตัดขนันห้าทรงศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เ,เทพหน้านี้ก็หมดเวลาฟังเทปหน้าต่อไป